วันนี้เรามาช่วยงานที่ในครัวนะคะในครัวนะคะมีปาร์ตี้โฟร์จงปริยาตีของหลานสาว งานอยู่ในตัวนะคะดื่ม,ะม,มอะไรดีคะ่เนี่ยน,นี้คืออะไรนนคืออะไรอเป็นของกินเล่นแก้เมานะคะยานีูน,นี่ออนี่จ้า Oui. เข้ากันแล้วาช่ไเออมาแล้เจ้าของงานอันนี้คือเจ้าของงานเขาบอกเบ้นนีนุบานอตะนุบานตาโอโตะโอ้โหหนึ่จเปอราเซ็นต์หนะ่งเปอร์เซเนต์รูโมเดสหน่เปลร์เซนต

เราไม่ได้งานมาามดแล้ววันนี้วันนี้เรามาไม่ไม่มีพริกนะคพริกหนาเจอัาบ วันนี้เราจะรางกเราเครื่องดื่มเรามาทำเครื่องดื่มกันนะคะที่นี่นะคะักปน้งยนางกวนเจ๋งเลยแล้วก็ 有规

น้ำแข็งนะคะตอนนี้น้ำแข็กันแนะนเรเรรัตอนนี้เราก็เมาเเมาเกันแล้วนะคะเมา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 เร็วเมาเร็วเฮ้ยเมาเร็วเนาำมอยเมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเ Ehi, io ho il mio, oh. Eh, un faccio vedere che te. Ciao, lo Ciao. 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 Voi, ciao. Tutti e due. Tutti due. Oh. Ma so. A Madrid, non si mi posso, ciao Lucia. Ehi. Ma Sono qui! riprendere, <ride> ีดเราอยู่ในครัวนะคะวันนี้ที่ทำงานเรานะคะวันนี้เราจะทำปาสต์เกตตี้ให้ เจ้าของวันเกิดก็คือสปากเกตตี้กระเทียมพริกนะคะพิซซ่าเราก็ยังอยู่เต็มเลยนะพิซซ่าเราเลี้ยงพิซซ่าเราเลี้ยงอาหารอาหารแบบว่าง่ายๆนะคะวันนี้เพราะว่าเขาปิดนะคะเราลักเราลักรอบเปิดปาร์ตี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านากันแล้วนะคะไม่รู้กขอให้เรากลับบ้านไหมย้านะอังโกละ่ะอันอนี้นมนะะแม่อันนี้แม่นะคะแกร์ลาตัวมาม่าน้องทุติทุติไทยแลนด์ยันช้าอันนี้แม่เมจ้าของงานนะคะลูกสาวจบป,ปริญญาตรีนะคะสกอลาเบนเนีสกอราเบนวาเลมิซิเลี่สกอลาเบนเนี่ยเบนสกอลาเบน Adesso? Sì yeah. yeah. Città Città, Fima Femmina Bambino, bambino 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 Quando non Due mesi finiscono Uguale! Uguale! famiglia? Le cettini non finiscono Non finiscono Due mesi finiscono No Ma se la? Neckman, Neckhia, Neckhia, Otto, adesso ottobre, io quest'anno, pancia, pancia, eh, pancia, questa, le vacanze a casa, quest'anno agosto io volevo andare ad un ma non si può, l'anno prossimo. vi diet qua si che appi tutti appi tutti ดูแขกในร้านเราค่ะมีกี่คนมีประมาณ30คนนะคะดูนะคะมี้ขา้ขางนอกนะคะงน เบี้กันนะคะเราไปทำต่อสิวันนี้เรามาทำท

ตอนนี้เราเป็นกุ๊กนะคะเพราะว่าเชฟเชฟเมาแล้วเดี๋ยวดูไปส่องเชฟให้นะคะเ,เชฟอยู่ไหนวะเ,เชฟไม่อยู่นะคะเชฟเมาแล้วนะคะเ,เราจะอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ

نعم، نعم

นี่เราทำสปาเกตตี้เนียนะคะแล้วก็จบแล้วนะคะเราก็จะกลับบ้านแล้วคะเพราะว่าเขากำหนด,ดเดี๋ยวมันผิกกดกฎหมายนะคะเราแอบเราแอบลลอกแอบแอบจัดงานนะคะปิดร้านปิดร้านแอบจัดงานนะคะถ้าตำรวจจับไม่ก็ปิดสามเดือนเลยนะคะ